มีหลายคนเลยนะคะที่บอกมาว่าให้ทำคอนเทนต์แบบนั้นสิ ทำแบบนั้นสิ ปรับเป็นแบบนี้แล้วจะปังไม่ปังยังไง คือแบบจริงๆที่เราดูดูคอนเทนต์มาเราก็พอรู้แหละว่าแบบไหนปังไม่ปังนะ จะเล่าให้ฟังว่าวันก่อนยังคุยกับเอ่อเทรนเนอร์อยู่เลยนะ คุยกับเทรนเนอร์ตอนที่ train อยู่เพราะว่าเราอัดคลิปวิดีโอหนึ่งตอนที่ยกน้ำหนักแล้วมันโป๊ คือเราตั้งกล้องไว้ตรงปลายเท้าใช่ป่ะ เออ แล้วก็อู้โป๊อย่างเงี้ยออกสื่อเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์เยอะ เออ เราก็เลยเอาตัว ตุ๊กตุนน้องมุมมินอะมาบังจิมิเราเอาไว้ตอนที่โพสต์ เออ ทีนี้เราก็รู้เราก็ยังคุยกับเทรนเนอร์เลยว่า เออ เรารู้ว่าแบบไหนอะคนดูเยอะ แต่ว่าในมุมเราอะเราเราสิ่งที่เราทำออกไปมันมีความหมายกับตัวเราเองหรือเปล่าเนอะ คือมัมก็บอกเทรนเนอร์ว่ามัมลงชุดตอนว่ายน้ำ คือไม่ได้ตั้งใจจะลงแบบ เซ็กซี่โป๊หรืออะไร มันก็คือชุดที่เราว่ายน้ำ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าหุ่นเราก็ออกนักกีฬาหน่อยแบบไม่ได้ทำหน้าเซ็กซี่อย่างเงี้ยเนอะ คนก็จะมาเยอะมาก คนก็จะมากดไลค์เยอะมาก ซึ่งเราก็รู้เพราะมันว่ามันเป็นชุดว่ายน้ำ เพราะว่าในขณะเดียวกันลงชุดออกกำลังกายอื่นน่ะคนน้อย เออ แต่ทีนี้มันก็เกิดคำถามกับตัวเองเนอะว่า คือมันเข้าใจนะ คนที่ต้องลงเพื่อแบบเป็นเป็นสร้างรายได้ แต่ว่าเราเรามีรายได้ทางอื่นเป็นรายได้หลัก ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยรายได้จาก Facebook พอซื้อลูกอมไหมก็ไม่รู้ <laughs> เออ มันน้อยอะ เพราะว่าคนก็ไม่ได้ดูเราเยอะเนอะ ก็สิ่งที่เราตั้งคำถามกับตัวเองก็คือ คือเราทำแบบนั้นได้ เราเอ่อ เอ่อ ถ้าเราอยากจะทำให้มันปัง ให้มันดูเยอะๆ แชร์เยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึง แต่ว่าเราชอบทำแบบเขียนเล่าแชร์ประสบการณ์ หรือว่าให้มันมีเรื่องราว หรืออย่างน้อยก็ความสนุกสนานความตลกลงไปอยู่ในนั้นด้วยอะ มันมันรู้สึกว่ามีความหมายกับตัวเองมากกว่า มันรู้ว่าเราทำไปทำไม มีเป้าหมายเพื่ออะไร แล้ว เรามั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ทำให้เราเกิด depress ในอนาคตว่าเราจะมานั่งคาดหวังกับยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดคนที่มาดู หรือสูญเสียความเป็นตัวเองไป เพราะว่าที่เราลงลงไปมันคือตัวเราเองแหละ แน่นอนอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า คนเรามันเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว เราก็เปลี่ยนไป <laughs> ไม่ทางที่ดีขึ้นก็ทางที่แก่ขึ้น เออ เราก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เราทำแล้วเราแชร์ออกไป ความความหวังของเราเนี่ยมากกว่ายอดต่างๆที่เข้ามา คือเราเราดีใจเวลาที่ อย่างน้อยมันมีคนเห็นแล้วคนทำหรือว่า inspire อะไรเล็กๆน้อยๆได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราว่ามันมัน return กลับมาที่มันแบบตีมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้ แล้วมันก็คือสิ่งที่แบบ หล่อหล่อเลี้ยงใจเราได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้อยากทำคลิปให้มันแบบ mass แต่ถ้า mass ก็ดีนะคะ คือถ้าเราให้ความรู้เราคลิป mass อะมันจะดีใจมากเลยอะแบบทุกวันนี้เวลาคุยแบบทำไมฉันลงรูปชุดว่ายน้ำคนไลค์พันหนึ่งไม่ได้เขียนอะไรก็เขียนว่าว่ายน้ำกี่นาทีใช่ปะแต่คลิปที่เราแบบให้ความรู้หรือเขียนยาวๆอะ เหมือนแบบขอร้องเธอมาอ่านหน่อย ไม่มีคนอ่านเลยอะไรประมาณนี้ ก็ขอบคุณคนคนที่บอกกันมา หรือคนที่แบบบางคนก็มาแซะไหมอะว่า แบบ ไม่มีคนอ่านเลยเหรอ หรือว่าแบบว่าเออชอบจังคนน้อยดีเพจนี้อะไรอย่างเงี้ยในใน YouTube มันมีนะเออมันก็เลยแบบเออไม่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เราทำไปจริงๆมันไม่ได้เหนื่อยมากกับการทำสิ่งเหล่านี้นะมันก็แค่ตั้งกล้องถ่ายแล้วก็กดโพสต์กดใส่เพลง ซึ่งสารภาพว่าโดยมากเพลงที่ใส่ไปอะ มัน suggest อะไรมาก็กดเลย เพราะว่าส่วนมันไม่ค่อยพกหูฟัง มันเป็นคนไม่ชอบใส่หูฟัง อืม ก็เป็นประมาณนี้ แต่เข้าใจเข้าใจคนที่บอกค่ะ แล้วก็ขอบคุณ ก็ ถ้ามันปังได้ก็ดี แต่ถ้าปังไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ยังไงอะเราจะไม่ทิ้งแบบ ความเป็นตัวตนของเราหรือสิ่งที่ เรา เขาเรียกว่าไง เราแชร์ออกไป คือสิ่งที่เราทำจริงๆอย่างเงี้ย เออ เรารู้ว่าถ้าเรา ขายยาลดความอ้วน ขายยาผิวขาว มันก็ขายได้อะ เพราะว่าผิวขาว แต่อยากจะบอกว่าผิวขาวตั้งแต่เกิด ก็ไม่อยากจะขายครีมหน้าขาว <laughs> อะไรแบบนี้ เพราะว่าเรารู้ว่าแบบ เออ มัน ในในวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะย้อนกลับมาหาเรา แล้วมันก็เลยเข้าใจว่า เออ ถ้าเราเป็นตัวเรามั่นใจในแบบของเรา โพสต์สิ่งที่เราทำจริงๆออกไป ไม่ว่าคอมเมนต์จะ negative แค่ไหน เราก็สามารถที่จะแบบ เออ ช่างมันปล่อยผ่านไปได้ ไม่ ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ หรือว่าไม่เก็บมาทำให้เราเองเป็นแบบซึมเศร้า depress อะไรไปแบบนี้ได้นะคะ ก็ <laughs> นั่นแหละ <laughs> ก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะคะ ไม่ดูก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็เอาไว้ย้อนกลับมาดูเองแบบวันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วอะไรแบบนี้ แต่มามั่นใจว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย เรา เราเห็นในระหว่างทางที่เราอยู่ข้างนอกอะค่ะ มันมีคนเข้ามาบอกเข้ามาขอบคุณเข้ามา เห็นค่าของสิ่งที่เราทำ